ผีโขมด หรือที่เรียกว่า ขโมด เป็นผีพื้นบ้านที่มีชื่อเสียงในภาคอีสานและภาคเหนือของไทย โดยเฉพาะในชุมชนชนบท หรือพื้นที่ติดป่าเขา ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นผีที่ค่อนข้างดุร้าย และมีพลังแรงลึกลับจนบางคนแยกไม่ออกว่า คือผีหรือวิญญาณที่เกิดจากเวทมนต์มนต์ดำ ประวัติของผีโขมด ต้นกำเนิดและความเชื่อ คำว่าขโมด หมายถึงผี หรือวิญญาณเร่ร่อนที่อยู่ในป่า มักเป็นวิญญาณของผู้ตายผิดธรรมชาติ เช่น โดนฆ่า ทรมาน ตายแบบไม่สงบ เชื่อกันว่าเป็นผีที่แฝงตัวอยู่ในความมืด มักหล่อลวงผู้คนให้หลงทางในป่า ลักษณะของผีโขมด ไม่มีรูปร่างแน่นอน บางครั้งมาในรูปเงาดำสูงใหญ่ บางครั้งเป็นลมเย็นเฉียบ บางตำนานเล่าว่า มีหน้าตาน่ากลัว ผิวดำ ผอมโซ ตาแดงเรืองแสง สามารถส่งเสียงหล่อลวง หรือเป่ามนต์ให้คนหลงทางหรือขาดสติ ผีโขมดกับเวทมนต์ บางพื้นที่เชื่อว่า ผีโขมดคือภูตที่ถูกเลี้ยงไว้โดยหมอผี หรือผู้ใช้ไสยเวท ใช้ไปทำร้ายศัตรู เฝ้าสมบัติ หรือสะกดคนให้เจ็บป่วย ถ้าเจ้าของตายหรือเลิกเลี้ยงโดยให้ปลดปล่อย ผีโขมดจะกลายเป็นผีเร่ร่อนดุร้าย อันตรายจากผีโขมด ผู้ที่พบเจอมักจะเจ็บป่วยกะทันหัน เพ้อคลั่ง หรือหายตัวไปในป่า ชาวบ้านเชื่อว่าการเข้าป่าโดยไม่ไหว้เจ้าที่อาจทำให้โดนผีโขมดเล่นงาน ถ้าฝันเห็นเงาดำในป่า หรือได้ยินเสียงเรียกตอนกลางคืน เท่ากับสัญญาณไม่ดี การป้องกัน พกของขลัง เช่น ตะกรุด มีดหมอ หรือผ้ายันต์ ก่อนเข้าป่าให้จุดธูปบอกเจ้าที่และผีป่า ถ้ารู้สึกไม่สบายตัวหรือเวียนหัว ให้รีบออกจากป่าทันที
อย่าลืมกดหัวใจติดตามกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี